สวัสดีครับเพื่อนๆทั้งหลาย ที่เข้ามารับชม องค์นี้เป็นหลวงพ่อเงิน วัดบางคลานพิมพ์นิยม A เนื้อแก่ทอง มีพลายเงิน ที่ผิวให้เห็นโดยทั่วไป การพิจารณาสังเกตดูง่าย มีคราบดินเบ้าเป็นดินไทย ยังหลงเหลืออยู่บ้าง องค์นี้พิเศษเช่นเคยครับที่นำมาให้ชม หน้าท่าน จะเหมือนนักร้อง คนหนึ่ง สายันสัญญาหรือพี่เป้า ขอโทษหลวงพ่อนะครับ ที่ลูก พูดเปรียบเปรยเพื่อให้คนนึกภาพออก ยังไงหลวงพ่อ ก็ยังคือหลวงพ่ออยู่เหมือนเดิมอย่าถือโทษโกรธลูกนะครับ หน้าหลวงพ่อสวยและแปลกมากครับ แบบนี้หน้าแบบนี้ ผมท้าได้เลยครับ ไม่ได้มีเห็นกัน อีก ง่ายๆ คงจะไม่ซ้ำกันหรอกครับ มันเป็นความบังเอิญและความพอดี ที่ได้ออกมาครับ สวยงามครับ ผมรักมากเลยครับองค์นี้ หน้าไม่เหมือนใครครับ อย่างที่บอกครับ หลวงพ่อเงินยิ่งศึกษายิ่งเก็บสะสม ยิ่งหลงไหลเพราะว่า รูปแบบของท่าน จะไม่ซ้ำกันเลย แม้จะรู้ว่าเป็นบล็อกเดียวกัน จาก ต้นแบบหุ่นเทียนหุ่นขี้ผึ้งเดียวกัน แต่ความเปลี่ยนแปลง ที่ออก มานั้นมันจะไม่เหมือนกันสักทีเดียวครับ จะมีผิดเพี้ยนไปบ้าง ตาม เหตุผลของการ สร้างการแต่งของช่าง การเทหล่อ องค์ประกอบหลายอย่าง ซึ่งบันดาลให้ออกมาเป็น รูปแบบ ของแต่ละองค์นั้นครับ ขอบคุณนะครับ ถ้าชอบ ก็ติดตามกันต่อไป ให้กำลังใจกันด้วยครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ โชคดีทุกท่านนะครับ